ห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ สีสันปันสุข ของ ขบวนกุนนางฟ้ากับสวตีห้าสายเบิร์น คุณไก่ไม้หนึ่ง ขยับขยับ ก็ไม้จะสลับกับ ตัวลาก เพื่อ พัดกันพัดกัน โอ้โห ตอนนี้ยึดหัวหาดแล้วนะครับ แน่นอนจริงๆสมฉายา ขุนไกลไม้หนึ่ง แน่นอนจริงๆน้ำใจใสปิ้งยิ่งกว่าน้ำชีบ้านผมอีก สุดยอดสุดยอด ตอนนี้ก็เป็น เห็ดติดน้ำพร้าว กับเชนเบอร์ลิน นะปั่นนำให้ยา อ่ะ thank you ที่ถามเลยนะครับ ปั่นสุขของเรา ริมอ่างบางพระ สุขง่ายๆในรูปแบบของการ ปั่นจักรยานออกกำลังกายดูแลสุขภาพ เยี่ยมมากๆเลย สุขของเราก็เช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน